ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนาะสตรีก็ไม่มีรายได้อะไรเลย มาว่ามันมีโควิดแล้วก็ปัจจุบันก็มีโควิดตัวใหม่แล้วติดได้ง่ายวันนี้ก็กิจกรรมวันนี้ได้ร่วมงานจากกรมการกีฬาที่นำโดยท่านเทวัญและก็ท่านสสวัชรพล ก็จะมาอบรมการขายของออนไลน์การทำอาชีพอย่างไรที่สตรีเราอยู่ได้แล้วก็ประกอบอาชีพได้เลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูลูกๆแล้วก็เราจะทำอย่างไรปัจจุบันนี้การขายของออนไลน์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ เขาไม่เดินหาซื้อของแล้วเขากลัวโรคไวรัสโคโรนาเราก็จะเลยมีการอบรมการขายของออนไลน์เพื่อที่ให้สตรีเราทราบว่าเราสามารถที่ขายได้เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้การของออนไลน์เป็นแบบไหนนะคะเราก็เลยมีการอบรมสตรี วันนี้รอบเช้าก็251รอบบ่ายก็249ท่านค่ะ
โควิดอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องเติมเต็มความรู้อะไรให้กับสตรี
ก็เรื่องการดูแลตนเองเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาโควิดเนี่ยเราจะดูแลตนเองสมมุติว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยเป็นทั้งอสมเป็นประธานอสมเป็นประธานสตรี พี่ต้องรู้ว่า โรคเนี่ยโควิดเนี่ยไอคอนตัวใหม่เนี่ยมันเป็นอย่างไรมีอาการไอมีไข้สูงเราจะต้องรู้ก่อนแล้วจะได้ไปแนะนำประชาสัมพันธ์ให้อสมและสตรีผู้นำในหมู่บ้านได้รับทราบเหมือนกันกับเรา